สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วในเกม Identity V Identity V E
เฮ้ยไปน้ำหอมก็ได้
เล่นอิหยังก็เล่นไปเฮาไปหาเล่น ปาดคิดฮอดแฮงเกมนี่ หมู่เจ้าเล่นกันอยู่บ่พี่น้องไปจั่งใดจั่งใดก็ Survivor อยู่แล้วว่าซั่นวะ บ่แม่นดอก Hunter สิเป็น Survivor Survivor เล่นอีตาบอดดีกว่าแก้ว แก้ว <coughs> ขี้กระเทอค่าคออีก หวังว่าเราจะไม่เจอบอทนะทุกคนนะเพราะว่าเล่นในแมตช์ <coughs> ในอิหยังก็เอิ้น
หยัง
อันอิหยังก็จะได้นับบ่ได้มันเปิดให้เล่นตีสี่มันแม่งผู้ใดมาไปเล่นตีสี่ <coughs> ก็ให้นอนหน่อยสิอย่างน้อยๆก็เลย <coughs> กดเถอะ อยากเล่นแล้วเหลือสองตัวนี่ ฆาตกรมันไผว่าอยากรู้เด้มันก็บ่ย่างเส้นหน้าเส้นหลังมาแนวนั้น <coughs> กดเถอะ กดทันกดทัน กดเถอะ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดเถอะ เอาฉันนั้นแค่รอกดดันมันกดดันมัน บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันกดดันมัน กูว่าแล้ว เวลาเบิดก่อนเลยว่ามันกด แต่ว่าฉันนั้นแค่ รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะ ผู้สาวคาร อยากเป็นผู้สาวไอ้ เอาก็โดนแต่ เออ ด้านใดนี่ โรงพยาบาลพระหฤทัย <coughs> ตรวจสอบเบิ่งฆาตกรสกรมันอยู่ไสป้องแรง
ว้าย
มันอยู่ไสวะ
พูน
ว้าย บอทวะนี่
บ่
คือเล่นตัวนี้ อีเนี่ย
บ่รู้เดา
จักสิบอทบ่บอทแล้วว่าตำรวจก็พอใจแล้วไปซอยบักนี้กัน มันคนหรือบอทวะ ทำไมต้องเจอกับบอทด้วยอะ แม่นติเดี๋ยวนี้ <coughs> เอ้ยอีอันนี้มึงมาปั๊มมันปั่นไฟหยังกับกูมึงไปปั่นหม้องอื่นห่วยกูสิปั่นอยู่นี่มันเป็นอีหยังล่ะกูคนตาบอดนะมึงก็เข้าใจกูแหน่เพียงกูตาบอดกูอยู่ไกลๆไสกูก็มาปั่นหม้องหันล่ะห่วยอีอันนี้มันมึงสิมาเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้หม้องของกูเออตายบ่ห่ากู <laughs> สมหนาแล้วไผบอกมึงเปะไผบอกมึงจมบีสมหนาแล้วโอ๊ยไปไสก็ไปได้อีนี่มึงไปไสก็ไปได้กูได้ว่ากูไปแล้วมันบ่แม่นบอดมันเป็นคน <laughs> กูหนีแล้วมันวาบมาเลย วาบไม่ได้นะไม่ได้วะจะมาเอาไม่ได้โอ๊ยตายแล้วนะ พับใหม่ใส่เลย มันบอกอ้ายปะ เฮ้ยมันบอกอ้ายมันบอกอ้ายแกเรากูหนีก่อน แก้วแก้วแก้วอย่า มานำข่อยเด้อบอดบ้าบ่เขาแตกสิว่ามาได้ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วข้าตะหลินว่างั้น <laughs> ข้าตะโซเลก็บอกเสียงเขียวๆ <laughs> ป้าตายานอีดีว่ะ ไม่จริงนะ บักทนายกลัวมึงสู่เขาเด้อ <coughs> ก็มาช่วยฉันหน่อย <laughs> ไม่ได้เป็นหยังแต่เขามาช่วยตายละพิมพ์โตแรก อย่าว่ามาอีกเด้อตายานให้เว้ย
มันอยู่ทางขวา
เฮ้ยไปใส่นั่น อุ้ยมันหิวทนายแล้วทนายแตก แตกหนึ่งสวยไม่สวย
โอ้
ไปก่อนเด้อข่อย เดี๋ยวอยู่สี่เครื่องพิมพ์ฝ้าวปั๊มฝ้าวปั้น
กำลังอยู่มันก็อยู่เลาะนี่มันอยู่นี่ล่ะนี่
ปั้นไฟ <coughs> มันอยู่ใส่เว้ยมันอยู่ทำไม ไม่นะ กูบ่สวยมึงเดี๋ยวกูตาบอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพิมพ์มั่นใจซ้ำใด มั่นใจซ้ำใดพิมพ์ ไอไปปั่นไฟให้มันเหลียวกัน หวังว่ามันจิบ่วืบมาอีกเด้อ สมหนาบ่บักทนายคันตะเถียงกับกูหลายสมหนางบ่ <laughs> โอ้ย
หมู่ไปซอยบ่น่ะ
ไอเมื่อยแล้วไอเมื่อยแล้วไอเมื่อยแล้วจักหน่อยอีกาจะขึ้นหัวไอเอาไหมนะ โอ้ โอ้ยเสียงเศร้านี่ โอ้ยเมื่อยอะไรติเรียนซ้ำนี่เมื่อยแต่มึง ตาบอดแล้วไม่พอหมูมันไม่มาเดี๋ยวไอ้สิปั๊มปั่นไฟถ่ายมันวาบมาให้ก็จังมันสิวาบมาเนี่ย เอาอีกบักอันนึงมันเรียนเหรียญญี่ปุ่นนะมันบ่ปั่นไฟว่ะ พี่ไม่ยังอ่ะ
ไฟจ้ะ
เฮ้ยได้สองคนแล้วสองตัว
ไป
ไปซอยไปซอยไปซอยมันดูนั่นไปซอยมันดูนั่นไป
ไป
บ่บ่บ่ <laughs> จังหวะกำลังสิซอยแล้วถือยิ่งชัด
โอ้ย ไปแล้ว
มันสิมาให้แล้วนี่ มาให้แท้ มาแท้มาแท้มาแท้กูหนีก่อนเด้อ มันอยู่ไสมันอยู่ไสอุ้ยมันไปพุ่นมันไปพุ่นมันไปพุ่นระวังเด้อระวังสกิลอ่ะ
ว้ามันมาหนีมันมาหนีโอ้ยเฮีย
หนีแม่พิมพ์หนีแม่พิมพ์หนีแม่พิมพ์หนี
เฮีย เฮีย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 
หนีพิมพ์หนี หนีไปเออกูว่าแล้ววะไปพับใหม่ใช่มันไปพับใหม่ใช่มันจุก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 พิมพ์จุกจุกพิมพ์จุกจุกพิมพ์จุกจุกแตก แตก จมหนานักปุ่มน้ำหอมนักปุ่มน้ำหอมแตก <laughs> กูว่าซอยไปตั้งสิน <laughs> ปั่นไฟแล้วไปทางออกอย่างเดียวอ่าฮะอ่าฮะมึงอย่าว่ามานี่เด้อกูตายเด้อนี่ บักฆาตกรบักโจ๊กเกอร์ บักเละเป็นโจ๊ก <laughs> ว้าย ว้ายบ๊ายบายนะพิมพ์แล้วแตกเลยนะ <laughs> ซอยหมูซอยพวกอะนะ <laughs> ยังไหนๆกับเสมอก็ยังดีนะพิมพ์ <laughs> ตั้งแต่เรียนมารู้สึกว่าเซอร์ไวเวอร์นี่สิเสียเปรียบอีดีเด้เสียเปรียบฆาตกรแฮง
นั่งอยู่หน้าประตู
ฮะอีหยังนั่งอยู่หน้าประตู
ข้อยถูกจับอยู่หน้าประตู
เต มีผู้ใดมานี่ไว้บ่เนี่ย คือเห็นเป็นเหลี่ยมเมาๆไว้ พิมพ์บอกเขาไปซอยพิมพ์ดู บ่ไปซอยอีหลีติ ฮะ
ใช่ล่ะ
<coughs> บอกแม่บอกว่ามาซอยกูแหน่ มันเฮ็ดยืนเฮ็ดอีหยังกันพิมพ์
เบิ่งมัน เป็น
มันเฮ็ดอีหยัง มันเฮ็ดอีหยังกันเฮ้ยมันไปไสนั่นมันไปไสนั่น
เป็นสิตายแล้วมั้งตอนนี้ก็
อุ้ยมันตีหมูตายแล้วเนี่ยกูตายแล้วกูผู้เดียวมันกูว่าแล้วกูว่าแล้วแล้วกูผู้เดียว โอ้ย มันจะฟืบๆมาน่ะบัดเนาะฟืบๆมาบัดบ่ฟืบๆว่ะ เฮ็ดจังได๋ข่อย
ตัว
ตายนำแนวเลยข่อยน่ะ
ก็ไปหาบูมไป
เว้ย ตั้งใจถอดรหัส <laughs> มันบอกให้ตั้งใจถอดรหัสเนาะ มึงอย่าฟืบมานี่เด้อ ไอ้ว่ามาแท้ไอ้ว่ามาแท้
นี่ไหม
ไอ้ว่ามาแท้ มาแท้ๆมาคักๆบืบมาแท้ กูก็ร้อนกูเอ๊ะ แตก <laughs> ชนะมันจะไปม่วนอะไรล่ะ <laughs> อีฆาตกรกูสร้างมึงตายไปอีหน่อยๆมึงสมน้ำหน้ามึงมากูจับมึงได้ดอกมึงปั่นไฟดีแต่มันว่ามึงปั่นไฟดีแต่อีหน่อยๆเนี่ยมึงตายแท้เด้ออย่าอย่าอย่ากูสิตายแล้ววายกูจะนานได้กับบ่ได้นะบักห่าฆาตกร <laughs> บ่ได้ตาย <laughs> เฮ้ยเซ็งว่ะ มึงเคยชนะเลยวะ <laughs> ทีมเฮาแหมปลอกปักแปก ทีมปลอกปักแปกอีหลีพี่น้อง แต่ก็ภูมิใจที่แพ้ ผู้สุดท้าย <laughs> ฉันตายผู้สุดท้ายแล้วนะฉันก็ภูมิใจอยู่น่ะนะ คะแนนก็หลายกว่าหมู่จักหน่อยนะ <laughs> กดไลค์แหน่เป็นกดไลค์แหน่กดไลค์แหน่ กดไลค์แหน่
อะไรออกมาแล้วไหม
โอ้ย เว้ย ฮะ พี่น้อง <coughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่เฮาไปฝึกฝีมือมาใหม่ก่อนลืมสเต็ป <laughs> ลืมสเต็ป เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆ